สวัสดีครับนุ่มTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่สองร้อยเท่าไหร่วะสองร้อยสิบเก้าหรือตอนที่สองร้อยสิบเก้าเลยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะจะเป็นการที่อาถังซานนั้นสามารถเอาชนะผู้อาวุโสทั้งห้าคนได้อะไรเงี้ยแบบชนะราบคาบไปแบบถังซานแม่งไม่เจ็บอะไรเลย <laughs> ก็แค่แบบเหนื่อยและเสียพลังไปเยอะอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละส่วนห้าคนนั้นคือแพ้ยับเลยเออคือแบบถังซานก็แบบเต็มที่นะไม่ใช่ว่าชนะแบบง่ายๆแบบแค่กระดิกนิ้วอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะมันใช้ทั้งทักษะกระดูกวิญญาณทักษะวงแหวนอ่าใช้อะไรอาวุธเทพอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช้แบบกระบวนท่าเทพอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านเทพเขาสอนมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละก็สมศักดิ์ศรีดีอืมนั่นแหละโอเคถ้าเกิด ไม่ใช่ถ้าเกิดเลยก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
ตอนที่สองร้อยสิบเก้า
โอเค อ่านี่ต่อจากตอนที่โชว์สัญลักษณ์ของท่านทวดดูใช่ป่ะ
นี่ คือบัญชาห้าวเทียนของท่านลุง
ผู้อาวุโสทั้งห้าพวกท่านเป็นคนรุ่นท่านปู่หากไม่มีคำสั่งของท่านทวดข้าจะกล้าล่วงเกินเหรอบัญชาห้าวเทียนนี้ท่านทวดเป็นผู้มอบให้
อ๋อ
ไม่ทราบว่าท่านลุงมีคำชี้แนะว่ายังไงบ้าง
โอ้โห
ท่านทวดมอบบัญชาห้าวเทียนให้ข้อแรกให้ทวงความถูกต้องให้ท่านพ่อท่านทวดชื่อว่าท่านพ่อไม่ได้ทำให้ห้าวเทียนเสื่อมเสีย ข้อสองเรื่องนี้สำคัญที่สุด ท่านทวดสั่งความไว้ประโยคนึง สำนักห้าวเทียนเป็นสำนักห้าวเทียนที่น่าภาคภูมิใจ
อื
นี่มัน
ม
ฮะ ฮะ
ดังนั้นพวกท่านคิดว่าที่ท่านปู่ตัดสินใจตอนแรกแม้จะปกป้องรากฐานของห้าวเทียนได้ระยะหนึ่ง แต่ว่ากลับทำให้ห้าวเทียนสูญเสียสิ่งล้ำค่าไป
ฮะ อะไรนะ
ตอนนั้นท่านพ่อก็เจ็บปวด แม้การตัดสินใจจะยากลำบาก แต่การถอยเพื่อก้าวย่อมสำคัญกว่า
อ่า
ขอแค่มีโอกาส สำนักจะหวนคืนโลกวิญญาจารย์อย่างแน่นอน
ข้าเข้าใจถึงท่านปู่จะสามารถปกป้องคนทั้งตระกูลได้ แต่ท่านปู่ก็ไม่อาจจะปกป้องโต้หลัวทั้งดินแดนได้
โอ
ทั้ง้ที่มันเป็นความรับผิดชอบของสำนักห้าวเทียนในฐานะสำนักอันดับหนึ่งของใต้ล่า
ใช่อยู่มันไม่ใช่แบบโดยตรงแต่แบบมันก็แบบส่วนหนึ่งอะ มันก็แบบอืม
อะไรจะเกิด
พูดยากเนาะ
ก็ต้องเกิดอยู่ดี ถังซานตอนนี้ท่านลุงอยู่ไหนหากท่านกลับมาเป็นผู้บัญชาการใหญ่สำนักข้าวเทียนจะไม่สูญสลาย
เออใช่แล้วท่านไปไหนวะ
ท่านทวดจะไม่กลับมาที่นี่แล้ว
ถ้าเช่นนั้นท่านปู่มอบตราเข้าเทียนให้เจ้าก็แปลว่าอยากให้เจ้าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดอย่างนั้นเหรอ
ผู้อาวุโสสูงสุดมีสิทธิ์แทรกแซงเรื่องสำคัญไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะทำได้ยิ่งกว่านั้นข้ามีตำแหน่งในสำนักถังด้วย
ในเมื่อท่านลุงวางใจมอบตราบัญชาการเฮ่าเทียนให้เจ้านั่นหมายความว่าเขายอมรับในตัวเจ้าแล้วเจ้าก็อย่าได้ปฏิเสธเลย
อืม โอ้
ผู้อาวุโสสอง
จะควบสองที่เลยเหรอ
ท่านจะทำอะไรข้าไม่กล้ารับ
เห็นบัญชาเฮ่าเทียนเหมือนเห็นผู้อาวุโสสูงสุดนี่เป็นกฎเหล็กนับตั้งแต่ก่อตั้งสำนักเฮ่าเทียนมาศิษย์สำนักฟังข้า
อ๋อ
คารวะบัญชาเฮ่าเทียนคารวะผู้อาวุโสสูงสุดคารวะผู้อาวุโสสูงสุด
เอาเรื่องคนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าพวก
เสี่ยวซานกฎของสำนักเข้าเทียนเว้นแต่ผู้อาวุโสสูงสุดออกคำสั่งแล้วถึงลุกขึ้นได้
อยู่งี้ทั้งวันอ่ะ
ผู้อาวุโสทุกท่านโปรดลุกขึ้น
อ่า
มีผู้อาวุโสสูงสุดเก่งกาจเช่นนี้มาเป็นผู้นำ เฮาที่จะสร้างความรุ่งโรจน์ได้อีกแน่
ทุกท่านยอมรับและยกย่องข้าแต่เฮ่าเทียนไม่ใช่แค่ของข้าคนเดียวแต่เป็นเฮ่าเทียนของทั่วล่า ไม่เพียงเราต้องสร้างความรุ่งโรจน์อีกครั้งแต่ต้องปกป้องดินแดนโต้หลัวให้ดี ถึงจะไม่เสียศักดิ์ศรีสำนักอันดับหนึ่งของใต้ล่า
อืม มาว่ะแม่งหิวก็คือกันแล้วเว้ย
หากท่านพ่อได้เห็นภาพในตอนนี้ต้องดีใจมากแน่ๆ
สำนักเฮ่าเทียน
พี่ใหญ่ ข้าอยากจะ
ข้าเข้าใจ แต่เจ้าจะไปพบท่านพ่อกับบรรพชนในสภาพนี้คงไม่ค่อยเหมาะ ข้ามีของจะคืนให้เจ้า
อ่า อะไรครับ กระดูกวิญญาณปะให้เดา อุ้ยใช่จริงด้วย
ข้ารู้ว่าเสี่ยวซานมีวิธีต่อขาใหม่ให้เจ้ากระดูกวิญญาณสองท่อนนี้เป็นของเจ้าดูดซับมันแล้วก็จะง่ายขึ้น
ไม่ได้พี่ใหญ่สิ่งนี้เป็นของสำนักข้ารับไว้ไม่ได้
อ่า
จะเป็นความภูมิใจของสำนักเข้าเทียน
อุตส่าห์ตัดออกเลย
อ๋อ
แม่งลงนี้ไม่น่าตัดเลยว่ะ ไม่ใช่นะก็ ดีแล้วที่มันอันเนี้ยเขาเรียกไงถ้าไม่ตัดมันก็ไม่สบายใจพ่อเขาใช่ป่ะตอนแรกๆก็เข้าใจอยู่นะ
ทักษะกระดูกขาขวาจักรพรรดิเงินครามไฟป่าเผาไม่สิ้น ลมวสันต์พัดพาเกิดใหม่
อืม เป็นทักษะที่แบบ ฮิวแบบโหดมากนะโอ้ยพ่ออัดตาทองเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวได้อย่างนี้เลยเหรอ โอเคก็ดีใจกับพ่อแล้วกันที่แบบแม่งได้แบบได้กลับมาคืนแล้วเนาะ อืมแหมเท่เลย ไม่ต้องเดินกับเพกกับเพกละ เอ้า
ท่านอา
อือฮึ อ่านี่คือที่ไหนที่ไหว้ที่ไหว้หลุมศพเหรอ โคตรยิ่งใหญ่เลย
พิธีการเซ่นไหว้ เริ่มณบัดนี้
โอ้ เขาทำจริงจังมากนะไอเราแบบภาพในหนเรื่องแรกนึกแบบนึกว่าแบบไปเจอหลุมศพที่แบบ
วันนี้พวกข้าศิษย์สำนักเฮ่าเทียนมารวมตัวกันที่นี่
มีหลุมหนึ่งแล้วก็แบบ ก้มแค่เนี้ย
มีสองเรื่อง
โหแต่ยิ่งใหญ่มากเลยอะ
มาบอกกล่าวบรรพบุรุษทุกท่านหนึ่งจากมติเจ้าสำนักและหอผู้อาวุโส จากวันนี้สถานะศิษย์สำนักเฮ่าเทียนของถังเฮ่าฟื้นคืนดังเดิมสองสำนักเก็บตัวนานเกินไป
สำนักเฮ่าเทียน
นานจน
อ่า
ผู้คนหลงลืมจิตวิญญาณค้อนแห่งศึกเฮ่าเทียนอันยิ่งใหญ่ ถูกผู้คนลืมเลือนสำนักอันดับหนึ่งในใต้ล่า สองดาราแห่งเฮ่าเทียนมาบรรจบ ตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดมีผู้สืบทอดถึงเวลาหวนคืนโลกวิญญาจารย์ฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ให้เฮ่าเทียน
ยิ่งใหญ่ว่ะ โคตรทางการอะ
คำนับครั้งที่หนึ่ง
ท่านพ่อ น้องเฮากลับบ้านแล้ว ท่านสบายใจได้แล้ว
คำนับครั้งที่สอง
ท่านพ่อ ถังห้าวลูกอกตัญญูพร้อมกับถังซานจะช่วยเหลือพี่ใหญ่ฟื้นฟูสำนักห้าวเทียนของเรา
คำนับครั้งที่สาม
อืม
จบพิธี
โอ้ยแม่ยังไม่หนาวหรอว่าใส่ชุดอย่างเงี้ยหนาวแทนเลยอะ เสียอูก็ด้วย
กลับไปก่อนเถอะข้าจะอยู่ต่ออีกหน่อย
อืมก็เข้าใจอยู่นะ
เสี่ยวซาน ตามข้ามาหน่อย ข้ามีของจะให้เจ้า
ครับ อะไรอีกครับตอนนี้ ไวเบิลไหมอีกสักสิบรอบสามสิบรอบใช่ไหมเผื่อแบบคราวหน้านานๆจะมาทีอะ
เสี่ยวซาน เทพตีเหล็กโหลเกาฝากให้ข้า
โอ้
นำผลงานสำคัญของเขามามอบให้กับเจ้า
อ่ะเรื่องอาวุธลับเป็นยังไงบ้างเนี่ย มันไม่ได้ถูกพูดถึงมานานแล้วเรื่องเนี้ย
นกยูงรำแพงกับบัวพุทธพิโรธถังผู้อาวุโสโหลเก่าทำเสร็จหมดแล้วทำไมผู้อาวุโสไม่มา
โอ้
ผู้อาวุโสโหลเกาเขา เออ
เป็นไรเหรอ
เขา
อ๋อหรือเขายังแบบ ยังแบบยังไงอะเครียดกันกับบ้านเกิดเขาหรือเปล่า ผมคิดว่านะ คงไม่อยากโฟกัสอะไรนอกจากงานมั้งจะได้แบบลืมๆเรื่องตรงนู้นไป หรือแบบเขาไม่สบายหรือเปล่า โอ้ ก่อนจะสร้างได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ ว่าเขาไม่ดีขนาดนี้เลยโว้ อะไรอะไรอ่ะ หืม คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอมันโดนเลือดปุ๊บมันก็แบบมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยทันทีแหละ อุ้ย อุ้ยขาสั่นเลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอะนั่น ฮะ ฮะ
ผู้อาวุโสโลเกาอุทิศเวลากับการคิดค้นพายุเข็มดอกสาลี่ในบั้นปลายชีวิตไม่เสียดายที่สละชีพของตัวเองการตัดสินใจนี่
โอ้
สมกับนามเทพตีเหล็กยิ่งนัก
แต่แต่เขาต้องโดดเข้ากองไฟเลยเหรอ
เขาเป็นคนของสำนักถัง เจ้าก็ควรนำผลงานชิ้นสุดท้าย กลับไปสำนักถังด้วยเถอะ
อืมอืมใช่ ชูเกียรติอะเนาะ โอ้สำนักถังก็ไม่ได้กลับมานานใช่ป่ะถังซานอ่ะ
ผู้อาวุโสโหลเกา ของที่ท่านทิ้งไว้ให้ข้าได้รับแล้ว
อาจารย์ อาจารย์เขา
โอ้ น่าจะเป็นอาวุธ top สามของสำนักใช่ป่ะจำไม่ผิดอ่ะ
พายุเข็มดอกสาลี่ที่โหลเกาทำทำไมไม่มีเข็มเงินเลยสักเล่ม
ตอนที่ข้าเปิดดูกล่องครั้งแรกข้าเองก็งงเหมือนกัน แต่พอดูพิมพ์เขียวที่ผู้อาวุโสโหลเกาปรับแก้ก็เข้าใจเจตนาที่แท้จริง สิ่งที่ผู้อาวุโสโหลเกาทิ้งเอาไว้ให้เป็นสุดยอดผลงานยิ่งกว่ายุคไหนๆ
อ๋ออัปเกรดป่ะ
โครงสร้างการประกอบพายุเข็มดอกสาลี่ที่มีเอกลักษณ์แสดงพลังการระเบิดรุนแรงในพริบตาจากการสันนิษฐานของข้ามันสามารถโจมตีวิญญาจารย์ระดับไม่เกินห้าสิบจนถึงชีวิตแต่เสียดายการโจมตีนี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียว
โอ้
รวมพลังเข็มเงินยี่สิบเจ็ดเล่มโหมกระหน่ำยิงยิงแบบหวังผลเลือดกระเซ็นราวฝนดอกไม้สมชื่อพายุเข็มดอกสาลี่เดิมทีพายุเข็มดอกสาลี่มีเข็มแค่ยี่สิบเจ็ดเล่ม
อ๋อ โอ้โห โอ้
แต่ที่ผู้อาวุโสโหลเกาทำออกมามีเข็มทั้งหมดสี่สิบเก้าเล่ม
โอ้
โหพัฒนาสองเท่าเลย
เหล่าโหลเพิ่มอานุภาพนี้ขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลยงั้นเหรอ
ไม่เพียงแค่นั้นเขายังพลีชีพเป็นมรณะสักขีใช้พลังของมนุษย์สร้างพลังอันแข็งแกร่งให้พายุเข็มดอกสาลี่ใช้พลังวิญญาณเป็นตัวขับเคลื่อนพายุเข็มดอกสาลี่ที่ใช้ได้ยาวนานผลงานชิ้นสุดท้ายของผู้อาวุโสพอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกวิญญาจารย์
อ๋อ โอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะเนี่ย
ยินดีกับอาจารย์ที่สร้างผลงานเทพได้สำเร็จ
สำหรับไอ้คนที่ทำอาวุธอะไรอย่างงี้แบบคงจะเป็นแบบ
เทพตีเหล็กปราดเปรื่อง
เป็นเกียรติของเขาอ่ะ
ยืนยงชั่วนิรันดร์ เทพตีเหล็กปราดเปรื่องยืนยงชั่วนิรันดร์
สำนักก็กว้างเจริญเหลือเกินเดี๋ยวนี้
รายงานมีเรื่องด่วนค่ะ
ช้าๆ เจ้าสำนักอยู่ที่นี่ ฟังฟาบาเสวียเปิงมีเรื่องสำคัญอะไร
ฝ่าบาทมีรับสั่งนำทัพเผด็จศึกจักรวรรดิวิญญาณยุทธด้วยตนเอง สั่งให้ข้ากลับมาเพื่อถ่ายทอดรับสั่งให้ทหารสกุลถังไปเสริมทัพ
กองทัพพันธมิตรถูกจักรวรรดิวิญญาณยุทธรอบกันจักรวรรดิเซิงหลวนจะเร่งถอนกำลังจักรวรรดิเพิ่มกำลังทหารบีบคั้นทุกก้าว
อ่าฮะ
ก่อกวนแนวป้องกันทัพข้าหลายครั้งทำให้สถานการณ์ลำบาก ในวิกฤตความเป็นความตายข้าจะก่อให้กองทัพทหารม้ารีบเร่งเดินทัพไปรวมตัวกันที่ลาบลีมาภายในสามวัน ข้าจะนำทัพหมื่นล้านนายไปด้วยตัวเอง
โอ้โห
เผด็จศึกจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
หมื่นล้านนาย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอหรือเป็นคำเปรียบเปรยวะ เออแต่ก็เยอะจริงแหละ เป็นถังซานคงเหนื่อยเนาะกูจบเรื่องนั้นไปแล้วกูต้องมาเจอเรื่องนี้เจอเรื่องนี้ก็ต้องไปเจอเรื่องนู้นอีกอะ อะไรอ่ะ มีเรือบินด้วยวะ รถถังวะเนี่ย อ๋อรถกษัตริย์มันขี่ม้าก็ได้มั้งไม่ลำบากเขาอีก
ความอยู่รอดของราชวงศ์ขึ้นอยู่กับศึกครั้งนี้
โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซึ่งตอนท้ายคลิปผมก็เข้าใจแล้วทำไมท่านอ่าโหลเกาใช่ป่ะคนตีเหล็กอะถึงแบบกระโจนเข้ากองไฟอะไรอย่างนั้นเพื่อแบบเหมือนจะ สละกายสละพลังอะไรแล้วแต่ของตัวเองอะให้อาวุธเพื่อที่จะอาวุธมันแบบคงกระพันใช่ป่ะ โอ้โหโคตรสุดยอดอะแล้วอัปเกรดอาวุธถังซานเนี่ยนะ แค่สร้างได้ก็ว่าเก่งแล้วใช่ป่ะถังซานบอกอะอันนี้แม่งอัปเกรดอะเออนี่มันเหนือความคาดหมายอะจากที่แบบยิงได้ยี่สิบเจ็ดนัดกลายเป็นสี่สิบเก้านัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ สุดยอดจริงนะนี่นี่สุดยอดจริงเออนั่นแหละโอเคแล้วก็ตอนนี้พ่อของเออตอนนี้พ่อถังซานเขาก็ได้แบบไปไหว้ปู่แล้วอะไรไปไหว้พ่อของพ่อเขาเออ โอเคซึ่ง โอ้ แล้วก็ตอนท้ายตอนท้ายบ้าอะไรตอนท้ายคลิปก็มีประเด็นที่แบบว่า จะต้องไปทำสงครามกันอีกไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเนาะ ก็นั่นแหละโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปเราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，才叫英雄，抬头，乱一战不休。